โอเคนะครับ วันนี้จริงๆอ่ะจริงๆผมถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งไปแล้ว แต่พอถ่ายเสร็จแล้วผมจะเข้าไปแบบใส่ตะกร้าใน Shopee เนาะ อ่าในเออในในช็อปอ่ะแล้วก็ มันถูกมากคืออันนี้ผมซื้อมาเก้าสิบห้าบาทนะผมอธิบายอย่างนี้ก่อน ในในในต่อต่อ แล้วไม่มีค่าส่งผมก็คิดว่ามันถูกแล้วก็น่าจะได้นะครับแล้วผมเพิ่งมาเช็คในเนี้ย ในใน Shopee อ่ะเมื่อกี้เจอถูกสุดคือกระป๋องเนี่ยถ้ามันไม่ไม่ต่างกันนะคือหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมเหมือนกันนะ ถ้ามันไม่ผิดจากกันนะมันกระป๋องสี่บาทเองค่าส่งมีบัตรมีการ์ดมีลดเหลือสี่สิบสี่บาทเองนะครับแล้วก็ เอ่อแต่ว่าฝาเนี่ยฝาตัวนี้มันเป็นขอบเล็กนะในรูปกับที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นขอบใหญ่อาจจะคนละขอบแต่ตรงเนี้ยเหมือนกันนะก็ไม่กล้าการันตีว่ามันใช้งานได้เหมือนกันหรือเปล่าแต่ก็ไปแอบดูที่เขารีวิวไว้ก็ ก็เหมือนจะใช้งานได้ปกตินะผมอธิบายแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่าตอนแรกอ่ะคือคือเนี่ยตรงเนี้ยเอามาลองหมดนะครับนี่คู่นี้ คู่นี้ก็ Air Force One หุ้มข้อนะตอนแรกเลยนะครับถ้าอยากดูมันมีมันมีคลิปอยู่ตอนนี้คือใสมันประมาณว่าถ้ามันไม่ใช่คราบฝังลึกมากจนเกินไปนะ อ่าถ้าเป็นแบบคราบเปื้อนใส่แล้วเปื้อนอ่ะ มันมันเช็ดหลุดมันหลุดมันหลุดมันใช้งานได้จริงนะครับเช่นเราไปใส่มาแล้วเราไปเก็บไปซักอ่ะ มันก็จะหลุดได้นะครับแล้วก็เป็นแบบนี้หนังกลับอ่ะหนังกลับไอ้ข้างนี้ตอนแรกมันดำแบบนี้ นี่มันดำแบบนี้นะครับมันจะมีคราบดำๆแบบเวลาใส่ใช่ไหมแต่พอมาเช็ดเสร็จไอ้คราบดำๆก็ ก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับก็ใสขึ้นมาเยอะเลยนะครับแล้วก็อย่างขอบเนี้ย อันนี้อันนี้อันนี้คือที่ขอบที่มันเปื้อนวางไว้เฉยๆนะครับไอ้ลาคอสคู่เนี้ย แล้วก็พอเช็ดเสร็จ อ่ะมันก็ขาวขึ้นเยอะเลยนะแต่ว่าอาจจะคือสายตาผมอะขาวกว่าในอาจจะในกล้องหน่อยนึงนะครับแล้วก็ แต่ก็ยังไม่ได้เช็ดดีแค่ลองมันเช็ดออกไหมออกนะครับส่วนอันเนี้ยในคลิปแรกอะตรงผ้าใบตรงเนี้ย มันมีคราบอยู่นะครับมันเช็ดออกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผ้าใบขาวผมก็ไม่ค่อยอยากให้ลองมากนะเพราะว่านึกออกไหมอย่างอย่างฟองน้ำตรงเนี้ยมันเปื้อนได้ถ้ามันเปื้อนเสร็จมันมาถูอะคราบมันก็จะมาติดที่รองเท้าขาวอีกนะครับ ก็ถ้าเป็นหนังไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเป็นเป็นผ้าใบอ่ะถามว่ามีคราบหลุดไม่หลุดนะเมื่อกี้แต่ว่าก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงที่มันจะเปื้อนเลอะเทอะเปล่าๆนะครับอ่าเอาไปเนี่ยถ้าสีขาวอย่างนี้ทั้งอันนะครับเอาไปแช่ไฮเตอร์ครึ่งวันหรือวันหนึ่ง เดี๋ยวก็ขาวนะครับใส แต่ถ้ามันไม่ออกคือมันไม่ออกนะได้แค่นั้นนะครับสำหรับไฮเตอร์นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเช็ดออกให้หมดนะอ่ะเดี๋ยวผมเช็ดให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับแป๊บนึงนะครับ อ่ะอ่ะ เดี๋ยวนะผมขอเอาขาหนีบตั้งกล้องไว้นิดนึง นี่นี่ผมเช็ดให้ดูว่า มันก็หลุดนะคราบแบบนี้นะครับ นี่ เห็นปะ แต่อาจจะต้องลงให้มันเข้มหน่อยนะครับบางจุดถ้ามันตรงไหนมันคราบติดเยอะอะไรเงี้ยครับอ่า เห็นไหมอันนี้คือผมเช็ดแบบไม่ละเอียดนะ ก็คือขาวละอ่าขาวขึ้นมาแล้วที่มันอันนี้มันมันวางไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูคราบนี้ที่หลุดไหมแป๊บนึงนะครับอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงครับแป๊บนึง ขอหนีบกล้องไว้ก่อนนะครับมันอาจจะสั่นๆหน่อย พอดีขี้เกียจเอาขาตั้งกล้องละคือไม่ต้องมาทำคลิปใหม่ด้วยเหตุผลว่า ไปลอง ดูราคาแล้วอยากมาแจ้งเรื่องราคาก่อนสับสนนิดนึงนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่า จะยังไงดีเออพอมีความออกได้อยู่นะครับ ที่มันเป็น คราบตรงเนี้ย แต่อาจจะต้องถูเยอะหน่อยนะครับอ่าก็ได้อยู่นะถือว่าได้อยู่นะครับก็ ตรงนี้มีเป็นหนังหนังเนี่ยได้อยู่แล้วที่เป็นหนังนะหนังขาวหนังอะไรได้หมดนะครับถ้าเป็นรอยเปื้อนนะครับตามสวูทเนี่ยก็เช็ดได้นะครับ เมื่อกี้เช็ดสวูทข้างไหนไปข้างนี้หรือมั้งครับอ่าก็ก็ก็ได้นะครับ หนังกลับได้ ผ้าใบไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่ถ้าไม่จำเป็นนะแต่อันนี้ ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะมันเป็นคราบคืออย่างงี้ ผมไม่อยากเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่ามันเท้าขาวเนาะ ไอ้คนซักคนแรกอ่ะน่าจะไปตากแดดแล้วน้ำน่าจะเป็นพอมันแห้งเสร็จอ่ะน้ำมันเขาเรียก มันมีสังกะสีในน้ำเยอะมันก็จะเป็นคราบอย่างเงี้ยแหละคราบแบบ เหลืองๆนะครับ อ่า ก็เอาเป็นว่ามันใช้ได้จริงอยู่นะครับถ้าเป็นกระปุกแบบนี้แต่ที่ผมไปเห็นในในตัวช็อปอ่ะมันถูกมากถูกมากถ้าไปหาดีๆใช้การ์ดดีๆนะครับค่าส่งน้อยๆหน่อยนะครับ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมเนี่ยน่าจะไม่แพงผมน่าจะไม่ได้ซื้อแล้วนะครับแต่ก็มารีวิวก่อนหน่อยนึงแล้วก็ แต่ตรงเนี้ยฝาเนี่ยจะคนละแบบของฝานั้นมันจะเหมือนจะเรียบเรียบตรงนะขอบกว้างนะครับแต่ของผมเป็นแคบนะครับก็ไม่รู้แต่ว่าก็ไปดูนะถึงอย่างนั้นผมก็ไปดูรีวิวอยู่ตอนซื้อก็ลองดูรีวิวใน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 จุดที่จะซื้ออีกทีนะครับแต่ผมคิดว่า มัน มันก็เหมือนกันแหละนะคิดว่านะคิดว่าเพราะว่าจากรีวิวที่ผมไปอ่านมันก็มันก็เหมือนกันแหละครับอ่าแค่ตัวกล่องไม่เหมือนกันแต่สติกเกอร์เหมือนกันนะ ก็ก็ลองตัดสินใจดูนะครับผมถือว่าก็โอเค ถึงจะได้ยิ่งได้ถูกเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนะครับ <laughs> ผมบอกอย่างนี้เลยผมเจอมันสี่บาทอะใช่ไหมเมื่อกี้อย่างที่บอกครับสี่บาทค่าส่งใช้การ์ดลดไปอีกเนี่ยเหลือสี่สิบสี่บาทก็เป็นค่าส่งสี่สิบแล้วก็ ค่ากระปุกเนี่ย สี่บาทนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นอะผมว่าคุ้ม เอามาใช้เช็ดตอน เอ่อ เรารองเท้าเราเปื้อนไม่เยอะนะครับรองเท้าสีอะไรก็น่าจะเช็ดที่เป็นคราบแบบเราไปเดินแล้วมันเปื้อนนะครับอะไรเงี้ยก็ได้นะครับก็ลองดูนะครับผมว่าจะ จะจะทำแต่ว่าผมว่าโอเคอยู่นะครับ ตามนี้นะครับผมแต่ว่าผมอะต้องเรียกว่าผมน่าจะซื้อมาแพง คิดไม่ถึงนะครับไม่ได้ดูในช็อปไม่ได้ดูในช็อปก่อนนะครับก็เห็นใน TikTok เลื่อนก็เลยลองเพราะสั่งอย่างอื่นใน TikTok อยู่นะครับก็เลย ก็ไม่ไม่คิดว่ามันจะถูกขนาดนี้เรื่องของเรื่องนะครับ แต่อันนั้นอ่ะเหมือนจะส่งเร็วส่งเร็วน่าจะมีในไทยนะครับอ่าโอเคนะครับผม